สวัสดีครับคุณณรงค์ครับสวัสดีพี่สารสวัสดีท่านฟังท่านผู้ชมครับพอดีเมื่อเช้าไม่ได้ออกรายการคุณณรงค์เนี่ยถือว่าโชคดีมากเนี่ย เอาหูดูมันลงเด็ <laughs> โอ้ลงแบบสุดลิ่มแล้วก็วันนี้ทีเด็ดของตลาดเนี่ยนะฮะ กลุ่มกัฟเลยฮะกัฟนี่ลงไป เก้าเปอร์เซ็นต์ นะลงไปห้าบาทยี่สิบห้าตังค์ ใช่แล้วก็ตัว Advance พี่ลงไปสิบสองบาทลงไป สี่เปอร์เซ็นต์ เอาอินทัชลงไปอีก เก้าบาทห้าสิบลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ สามตัวเนี่ยที่ทำให้ตลาดวันนี้ เกวงกวาง ไม่แน่ใจเพราะว่าโดยส่วนใหญ่หุ้นของทั้งสามตัวเนี่ย โดยส่วนใหญ่เขาจะประคับประคองราคาได้นะแต่วันนี้ขายแบบโอ้โหยกล็อต ไปแทนนะเขาขายแทนตัวเดลต้า ครับขายสุทธิครับพี่ขายสุทธิ เยอะฮะฮะเยอะ สองพันแปดร้อย ฮะยกเยอะแล้วก็ตัวของป๊อปเทรดขายแค่สามร้อยห้าสิบเก้า รายย่อยกับตัวกองทุนซื้อกลับเข้าไป พรุ่งนี้ผมว่าถ้า บรรยากาศของตลาด เครือเขาเอง ครับเครือเขาล้วนๆเลยฮะแล้วก็ ฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่อย่างน้อยก็ยังมีช่วงแบงค์นะฮะที่พอช่วยได้ถ้าดีถ้าเกิดแบงค์ไม่ช่วยไม่ต้องพูดถึงหุ้นใหญ่อย่างเดลต้าเลยนะถ้าคราวที่แล้วบอกว่าเดลต้าเป็นตัวที่ทำให้ตลาดลงเนี่ย นี่เลยฮะสามขุนพลเนี่ยฮะ ตลาดลงประเภทแล้วลงเอาไม่หยุดเลยนะลงตั้งแต่ช่วง เช้าก่ออาการหนักๆคือช่วงบ่ายเปิดตลาดมาเนี่ยทุบต่อ แล้วลงไปถึงจุดโลต่ำสุดหนึ่งสองสี่ศูนย์แล้วก็ทำมาปิดที่หนึ่งสองสี่ห้า ดูจากสภาพตลาดดูจากบรรยากาศตัวหุ้นดูจากตัวตลาดข้างในแล้วเนี่ยกลัวว่าพรุ่งนี้เนี่ย หนึ่งสองสี่ศูนย์ยาวไม่อยู่นะครับเพราะว่าตัวหุ้นเป็นลักษณะอ่อนตัวแต่ก็ลองดูฮะ ถ้าเกิดว่า ยุทธการคืนนี้ก็คุยกันรู้เรื่องแล้วไปรักษาอาการราคาหุ้นได้ก็สามารถที่จะยืนได้ระดับหนึ่งเพราะว่าตัวหุ้นที่โดนหนักต่อมาเนี่ยจะเป็นตัวกลุ่มของ True ฮะ True ลงไปสี่สิบตังค์ สามเปอร์เซ็นต์ ซี พี เอฟ ลงไปบาทยี่สิบตังค์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ จี พี เอส ซี ลงไปบาทยี่สิบห้าตังค์ลงไป สี่เปอร์เซ็นต์ เป็นเหมือนกันอ่า อะไรฮะข่าวผลการงานเรียบร้อยแล้วไม่ได้ดังใจดังเป้าหมายก็ทุบทิ้งกันไป นะเป็นลักษณะอาการแต่ดูจากตลาดในต่างประเทศแล้วเนี่ย ช่วงที่ตลาดลงเนี่ยในเยอรมันในฝรั่งเศสในอิตาลีในลอนดอนไม่ได้ลงลึกนะฮะ ขณะนี้ที่กำลังออกอากาศเนี่ยในเยอรมันลงไปห้าบวกมาห้าสิบจุดนะฮะในฝรั่งเศสบวกยี่สิบเอ็ดในอิตาลีบวกเจ็ดสิบห้าในลอนดอนลบไปสามสิบหกแต่ดาวโจนส์ล่วงหน้าลบไปหนึ่งร้อยสี่สิบสองนะครับช่วงนี้ผลการงานบริษัทจดทะเบียนไล่ออกอยู่นะครับแล้วก็ข่าวต่างๆก็เป็นเรื่องของการรอคอย สิ่งที่ทางคุณทรัมป์ จะเล่นบทบาทของการที่จะเรื่องเกี่ยวกับภาษีนะครับแต่หุ้นนะช่วงนี้เนี่ยผลการงานออกมาต้องยอมรับอย่างนะครับว่าผลการงานครั้งนี้ออกมาเนี่ยผมคิดว่าอยู่ในเกณฑ์พอใช้ได้นะฮะหลายๆตัวหุ้นนั้นออกมาในทิศทางค่อนข้างดีพรุ่งนี้ต้องดูตลาดนะครับว่าจะสามารถยืนประคับประคองแล้วเวลาออกเนี่ย รอบนี้ออกมาด้วยระดับ ห้าหมื่น กว่าล้านทั้งนั้นนะฮะ เมื่อวานนี้ก็ ห้าหมื่น วันนี้ก็ ห้าหมื่นหกพัน นะฮะออกมาด้วยปริมาณการซื้อขายที่ค่อนข้างหนาแน่น ผมเกรงว่า เรื่องกรณีของคุณทรัมป์ที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยอินเดียแล้วก็ในเอเชียต่างๆเนี่ยน่าจะเป็นแรงกดดันที่ทำให้ฟอเรนเป็นลักษณะของการปล่อยของไปก่อน นะครับแล้วดูว่าบรรยากาศต่างๆเรียบร้อยแล้วจะ กลับมายังไงอย่างไรก็ตามนะทำหุ้น จี จี เอ่อ ซี เอส จี ไว้ อี เอส จี นะฮะหุ้นยั่งยืนไว้สองร้อยยี่สิบกว่าตัวเนี่ย พบว่ามีหุ้นอยู่ประมาณ สามสิบตัวหุ้นฮะที่มีแนวโน้มแล้วแต่กลุ่มที่ลีด กลุ่มลีดที่สามารถที่จะกลับในทิศทางเพิ่มขึ้นได้เนี่ยผมไล่ให้ก่อนแล้วกันนะฮะถ้าเกิดว่าวันวันที่วันเสาร์ที่ยี่สิบสองเนี่ยไม่มีใครไปจะได้ดูไปก่อนเลยอันแรกเลยครับเป็นคุณณรงค์ช่วยกรุณาขึ้นให้ผมทีนะครับเอาสามสามชุดแรกเนี่ยเอาเป็นชุดของแบงก์ก่อนเลยครับเป็นแบงก์กรุงเทพครับ สามตัวเลยนะฮะแบงก์กรุงเทพ กสิกร ไทยพาณิชย์ครับทั้งสามตัวนี้ดูเด่นมากนะครับทั้งสามตัวนี้ดูเด่นมากรองลงมาเนี่ยเป็นกรุงไทยครับ เป็นกรุงไทยนะครับเป็นกรุงไทยนะครับเป็นตัวของ ที ที บี ครับ แล้วอีกตัวหนึ่งเนี่ยนะฮะที่ดูโดดเด่นมากคือ เอ็ม ที ซี ครับ นะหกตัวหุ้นนี่อยู่ในกลุ่มของ แบงก์และไฟแนนซ์นะฮะที่เป็นลักษณะของการขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นค่อนข้างดี นะครับในกลุ่มของอาหารผมขออีกแค่ตัวเดียวนะฮะขออีกแค่ชุดเดียวหุ้นที่มีแนวโน้มค่อนข้างดีเนี่ยคือตัวเนอร์ฮะ นี่ผลการงานนะฮะเนอร์ฮะเบียนสีตังฮะ แล้วเป็นการฟื้นตัวของหุ้นอีกตัวหนึ่งนะฮะที่ผลการงานดีขึ้นนะครับคือ ที ยู ครับนะครับเดี๋ยวผมส่งข้อมูลที่ผมทำเสร็จแล้วให้คุณณรงค์ได้เลยนะครับไว้ให้คุณณรงค์ได้ไปแจกกันโอเคครับวันนี้คงต้องลาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูตลาดกันอีกทีครับเอา sample sample มาดูก่อนถ้าใครว่างก็ เจอกันที่บริษัทครับวันที่ยี่สิบสองนะครับวันที่ยี่สิบสอง เก้าโมงถึงบ่ายสองครับวันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
จะเข้ามาหรือเปล่านะครับแต่ว่า เราไปดูราคาทองคำในประเทศกันก่อนกันแล้วกันครับพี่สารครับ ก็วันนี้เนี่ย ประกาศราคาไป
ไม่สะดวกเข้าสู่หมอวันนี้ขอขออนุญาต
นะครับได้ครับ วันนี้สมาคมค้าทองคำ ประกาศราคาหกรอบ นะหกรอบนี้ก็ ขึ้นไปสองร้อยเอ้ยเป็นโทษหกรอบนี้ก็ เดี๋ยวนะครับขึ้นไปห้าสิบบาท ขึ้นห้าสิบบาท นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามตอนนี้ทองคำแท่ง นะครับทองคำแท่งเนี่ย เอ่อวันนี้ขายออกที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทถ้วนๆรับซื้อก็ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย ส่วนทองรูปพรรณ
สี่บาทห้าสิบใช่
นะครับส่วนทองรูปพรรณ ก็ขายออกที่ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
ขายออก สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
ครับอันนี้ทองรูปพรรณ นะครับรับซื้อก็ สี่หมื่นหกพันห้าสิบหกบาทแปดสตางค์ ประเด็นตอนนี้เนี่ยก็คือ ราคาหรือว่าส่วนต่างระหว่างทองรูปพรรณ นะครับราคารับซื้อกับราคา ขายออกเนี่ย เห็นบอกว่า นะครับมีประเด็นว่ามีการขึ้นค่ากำเหน็จ นะครับ ขึ้นมาเป็นแปดร้อยบาทซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวันนี้ยังไม่ตรวจสอบข่าวแต่ว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ตอนเช้าเนี่ยจะได้มีโอกาสคุยกับคุณจิตติ นะครับก็จะลองถามดูสักนิดหนึ่งว่าว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมจู่ๆนะครับ มีการขึ้นค่ากำเหน็จมาถึงแปดร้อยบาทพี่สารครับนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของทองคำในประเทศนะครับส่วนทองคำต่างประเทศนะครับเดี๋ยวไปดูกันสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ ไปนะครับครับนะครับราคาทองคำในต่างประเทศ นะครับ เอ่อตอนนี้ นะครับก็ gold spot อยู่ที่ สองพันเก้า ร้อยสี่สิบสองเหรียญอีกเก้าสิบสามเซนต์ นะครับแล้วก็โอ้โหเงินบาทที่ sideway มากี่วันแล้วเนี่ยห้าวัน นะครับตั้งแต่วันเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ ตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วตั้งแต่วาเลนไทน์พี่สาร sideway มาเรื่อยนะครับจนถึงวันนี้ นะครับก็อยู่ที่สามสิบสามบาทหกสิบสตางค์หมายความว่าบาทแข็งค่า นะครับแม้ว่าราคาทองคำในตลาดโลกเนี่ย จะขึ้นไป นะครับวันนี้ก็พอทำไฮแล้ว นะครับสูงสุดเนี่ย สองพันเก้าร้อยห้าสิบสี่เหรียญอีกแปดสิบสองเซนต์ นะครับก็สูงสุดเป็นประวัติการณ์ นะครับแต่ว่าบ้านเราก็ได้แค่นี้นะครับเพราะบาทแข็งตัวนี้ครับพี่สารครับ นี่ก็เป็น เรื่องของราคาทองคำพี่สารมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับเรื่องของทองคำครับ
ครับ อ่าไม่มีอะไรนะครับแต่เห็นทางศูนย์วิจัยกสิกรไทย
ครับ เอ๊ะ พี่สารเสียงจะขาดหายหาย
เราได้ยินเสียงไหม
เออเสียงเสียงจะขาดเนี่ยเหมือน
เออ
เหมือนเน็ตมันจะตกแล้วพี่สารเนี่ย
เป็นทางผมหรือเป็นทางทางคุณณรงค์
ผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าอยู่เสียงพี่สารก็หายไป
อืม อืม
นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นผมไม่ได้ซึ่งซึ่งอาจจะเป็นผมก็ได้นะครับ สถานีตรวจสอบนิดนึงได้ไหมครับว่า เป็นจากทางไหนเอ่ย นะครับเป็นจากทางไหน
เออเสียงเสียงทางไทยที่ดูมันกระตุก
อ่านะครับดูซิดูซินะ
เพราะเพราะเมื่อสักครู่นี้ตั้งแต่คุณ คุณ
คุณสุเชษฐ์
สุเชษฐ์ละ
ครับ ครับได้
กระตุกกระตุกนิดนิดนึงในใน ส่วนที่ผมฟังนะครับ
ทีนี้เมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่า จับศพเนี่ย
สถานีปกติครับ
เอาสถานที่
ครับเราสองคน
โอเคโอเคนะครับก็อาจจะของใครสักคนหนึ่งอาจอาจจะเป็นผมก็ได้ก็วันนี้มีรายงานข่าว นะครับบอกว่าไปจับ นะครับเอ่อสุธี นะครับ เชื่อมไทยสงฆ์ ผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นะครับ ตั้งแต่นู้นเนี่ยปีสองพันสิบสอง นะครับต้องคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกสามสิบสองปี และร่วมชดใช้เงินรวม หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยสิบสอง ล้าน กลมๆนะครับพร้อมดอกเบี้ย ในคดีระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐหรือ จี ทู จี เอ้ย จี ทู จี ครับในยุครัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นะครับ ก็บอกว่านอกจากนี้เนี่ย นายสุธีเชื่อมไทยสงฆ์เนี่ย จะเป็นผู้ที่ถูกกล่าวหาตามหมายจับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคหนึ่ง เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานรัฐ อันนี้น่าจะเรื่องของตัว นะครับ นะก็โดนไปสองข้อหา แล้วบอกว่า เจ้าที่เนี่ยสืบสวน ติดตามตัว
ครับ
นายสุธีเนี่ย ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงวันนี้หกแปดนี่ก็ สิบปีอ่ะ นะครับเจ้าหน้าที่สืบสวนที่ว่านายสุธีเนี่ยหลบหนีไปอยู่กับภรรยาที่ไม่จดทะเบียนสมรส ในพื้นที่หมู่เจ็ดบ้านหนองกรุงศรี ตำบลหนองไผ่ล้อม อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น นะครับ ก็เจ้าที่ก็เลยนะครับไปติดตาม ผมอ่านสองพารากราฟเนี่ยผมยังไม่เจอตัวนายสุธีเลยนะ มีแต่เจ้าที่ที่ไปร่วมจับกุมกับพี่วิสารครับมีชื่อเจ้าที่สองพารากราฟ นะครับ ก็ปรากฏว่า สภาพ นะครับ ที่ไปจับเนี่ย ก็นุ่งผ้าขาวม้า ผืนเดียวอ่ะเสื้อไม่ใส่ อยู่ในสวนกล้วย ในสวนกล้วย นะครับ ก็เบ็ดเสร็จแล้ว เจ้าที่ตำรวจก็เลยจับกุมตัวมานะครับแล้วก็ประวัติของนายสุธีเชื่อมไทยสงเนี่ย เป็นหนึ่งในจำเลยสำคัญ บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีบทบาทเป็นลูกน้องเสี่ยเปียง หรือนายอภิชาติจันทร์สกุลพร อดีตพ่อค้าข้าวชื่อดังที่เคยถูกคำพิพากษาให้จำคุกในระบีเอ่อในคดีระบายข้าว จี ทู จี มาแล้ว นะครับ แล้วก็บอกว่านายสุธีเนี่ยเป็นพนักงานของสยามอินดิก้า
พ้นโทษไปแล้ว
นะครับ พี่พี่พี่สารครับ พี่สารได้ยินไหมครับ
ครับ เสียเปรียบพ้นโทษไปหมดแล้ว
ก็ก็นั่นน่ะสิครับ
ครับ
โอ้โหแล้วแล้วเพิ่งจะเข้าไปจะไปเจอใครล่ะครับเขาออกมาหมดแล้ว
ลูกน้องจะต้องมาติดต่อ
ใช่ไหม
ลูกน้องอ่าลูกน้องติดต่อไม่เจอตัวลูกน้องติดต่อ
ครับ นะครับ แต่อันนี้ก็ว่าไม่นึกว่าจะหมดแล้วนะพี่สาร ก็ยังมีอีก ยังมีอีกส่วนอีกหนึ่งเรื่องวันนี้ไม่คุยไม่ได้แล้วนะพี่สารครับ เงื่อนไขของกฤษฎีกา ที่บอกว่า ใครที่ต้องการจะเข้าคาสิโนเนี่ย จะต้องมีห้าสิบล้านนี้เข้าได้พี่สารเห็นข่าวแล้วใช่ไหมครับวันนี้
อ่า อ่าใช่
เอาพี่สารคิดไงกับข่าวนี้
เอาเอาไม่ต้องคิดยังไงเพราะว่าคุณอนุทินได้สัมภาษณ์หลายๆคนได้สัมภาษณ์ คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็บอกว่าผิดหลักการที่ครม.ได้อนุมัติไป ในขณะที่คุณอนุทินบอกว่า ถ้าเสนอถ้ากฤษฎีกาแก้ไปอย่างนั้นเอาเข้าครม.ก็คงไม่ผ่านครม.คงไม่เห็นชอบด้วยที่ตั้งกติกาไว้ว่าจะต้องมีเงินห้าสิบล้าน จึงจะมีสิทธิ์เข้าไปเล่น ในคาสิโนได้ เพราะรู้สึกครม.เขาตั้งไว้ว่าแค่ค่าเข้าเนี่ยห้าพันเท่าไหร่
คือ ห้าพัน
จ่ายห้าพันก็ไม่ว่าไม่ว่ายากดีมีจนก็เข้าได้หกกับ ถ้ามีเงินจ่ายห้าพันนะ
หรือว่าเจ้าหน้าที่ธุรการจะพิมพ์ตัวเลขผิด จะเป็นไปได้ไงพี่สันครับ บอกว่าจะต้องมีเงินฝากในบัญชี ในบัญชีเงินฝากประจำนะไม่น้อยกว่าห้าสิบล้านบาท แล้วไม่ใช่ห้าสิบล้านบาทแบบไปฝากปั๊บถอนได้เลยไม่ใช่เลยครับ ต้องฝากต่อเนื่องเนี่ยห้าสิบล้านบาทต่อเนื่องกันไม่น้อยกว่าหกเดือนเลยพี่สัน คุณจุลพันธ์ก็เลยไม่มีท่าไหน ไปรื้อเอา ตัวเลขเงินฝากของคนไทย นะครับ ที่ นะครับ